สวัสดีค่ะ หนูชื่อต้องนะคะ อายุ สิบแปด ปี มีพี่สาวพี่แต้มหนึ่งคน เธออายุ ยี่สิบสอง ปีแล้ว เราสองคน ตอนนี้เรียนอยู่คนละที่ค่ะ พี่แต้มเรียนมหาลัย ส่วนหนูยังเรียนอยู่ที่มัธยมอยู่เลย หนูมีแม่ มีพ่อ พ่อกับแม่ไปทำงานที่ต่างประเทศ และตอนนี้ก็อยู่กันกับณลิน ณลินเป็นน้องของแม่ค่ะ และดูแลแทนแม่ของเราที่อยู่แทนกรุงเทพ แต่ตอนนี้ณลินกำลังจะมีสามี เป็นสามีฝรั่ง นี่ยายต้องยายแต้ม ออกมานี่หน่อยเร็ว มีอะไรคะณลิน หนูถาม ดูนี่สิ ดูสิว่าหล่อหรือเปล่า หนูจ้องไปที่ฝรั่งตานำข้าวที่จ้องพวกเรามาเช่นกัน แล้วใครคะ น้าถามว่าหล่อหรือเปล่า บอกมาสิว่าหล่อไหม ก็หล่อดีค่ะ แต่อายุก็คงไม่ใช่น้อยๆแล้วมั้ง ไม่น้อยอะไร ไม่ได้เยอะเลย เควินน่ะ เขาเพิ่งจะสามสิบต้นๆเอง ณลิน ณลินอย่าบอกนะ ว่าณลินกำลังจะกินเด็ก นี่อย่าต้อง นายเพิ่งจะสี่สิบเองนะ กินดงกินเด็กอะไร เควินจ๊ะ นี่หลานสาวของฉันเอง ชื่อต้อง ส่วนนี่ชื่อแต้ม หนูหันไปที่พี่สาวของหนู ที่จืนจ้องเควิน ว่าที่น้าเขยของตัวเองอยู่ น้า มานี่หน่อยสิ ขอคุยอะไรด้วยหน่อย พี่แต้มพาณลินไปคุยกันสองคน ปล่อยให้หนูกับเควิน ฝรั่งตานำข้าวอยู่ด้วยกันที่ห้องรับแขก เขาจ้องมาแล้วก็ยิ้มเพื่อเป็นการทักทาย และหนูก็พยักหน้าเพื่อเป็นการทักทายเช่นกัน หลังจากนั้นไม่นาน ณลินกับพี่แต้มก็ออกมาคุยกัน และก็อยู่กับเควิน อะไรนะนะ น่าจะให้ผู้ชายคนนี้อยู่ในบ้านของเราด้วย มันจะดีเหรอ น้ายังไม่แต่งงานเลยนะ ก็นี่ไงน้ากำลังจะแต่งอยู่ อาทิตย์หน้าเตรียมตัวด้วยล่ะ เร็วขนาดนั้นเลยนะ ก็ต้องเร็วสิ ชักช้าอยู่ใหญ่ เดี๋ยวผู้ชายคนนี้ก็หลุดมือนะไปหรอก ตอนนี้น้ากำลังจะเป็นอมตะแล้วรู้หรือเปล่า น้อยๆหน่อยนะลิน อายชาวบ้านชาวเมืองเขา เดี๋ยวเขาจะหาว่าน้าเห็นฝรั่งไม่ได้ ก็ฮุบทันที แหมยายต้อง พูดอะไรอย่างนั้น ที่ผ่านมานะแต่งงานมาสามสี่ครั้ง ก็ฝรั่งล้วนๆไม่เห็นจะแปลกเลย แกรู้อะไรไหม พวกเราสามคนเป็นสายเลือดเดียวกันหมด ดูหน้าตาพวกเธอสิ คล้ายๆกับน้าทุกคนเลย นี่ไม่แน่ว่า พวกเธอสองคนน่ะ อาจจะได้ผัวฝรั่งเหมือนน้าก็ได้ ไม่เอานะ หนูไม่ชอบ หนูปฏิเสธทันที แต่พี่แต้มกลับเงียบ แต่สายตาพี่แต้มตอนนี้ เหมือนกับจ้องเควินไม่หยุดหย่อนเลย เควินหล่อดีค่ะ ทั้งสูง ทั้งขาว แถมหน้าตานำเข้าด้วย และดูว่าตอนนี้ เขาเองก็เหมือนจะพอใจในนลินมากๆ หนูขอภาวนาว่า ให้คนนี้เป็นสามีคนสุดท้ายนาวินได้สักที ตั้งแต่แต่งงานมาก็มีแต่ฝรั่งล้วนๆ และคนนี้ก็เป็นครั้งที่ห้าแล้ว ที่เป็นสามีของนลินเอง หนูกลับมานอนในห้อง หลังจากนั้นพี่แต้มก็เดินเข้ามา เราสองคนพักอยู่ด้วยกันค่ะ แต่ตอนนี้พี่แต้มมาบอกว่า ต้อง เดี๋ยวพี่ไปนอนห้องแม่นะ เอา ทำไมล่ะพี่แต้ม ไม่นอนด้วยกันแล้วเหรอ ไม่อ่ะ พี่โตแล้ว อยากมีเวลาส่วนตัวบ้าง อย่างนั้นเหรอ แล้วถ้าวันไหนฝนตกหนักๆหนูนอนไม่หลับล่ะ นี่ เราโตแล้วนะ อย่ามาทำตัวเป็นเด็กสิ ถ้านอนไม่หลับ ก็ทำให้นอนหลับซะ ง่ายขนาดนั้นเลย หนูพูดเท่านั้น พี่แต้มก็พยักหน้า และเดินออกจากห้อง พร้อมกับขนเสื้อผ้าของตัวเองออกไป อ้าว ต้อง ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ ณลินถามทันที ก็พี่แต้มนะสิ ย้ายออกจากห้องหนูแล้ว อืม ก็สมควรย้ายตั้งนานแล้ว พวกเธอสองคนโตแล้วนะ ยังนอนด้วยกันอีก ไม่ใช่เด็กๆแล้วรู้หรือเปล่า รู้แล้วค่ะ ถ้ารู้แล้วยังจะมานั่งหงอยอีก ไปไปไป รีบไปกับน้า น้าจะพาพวกเธอนะ ไปดูชุด เดี๋ยววันแต่งงานของน้า จะมาทำตัวแบบนี้ไม่ได้ โอเคค่ะ หนูรีบทำตามที่นารินบอกทันที นารินเปรียบเสมือนแม่ ที่หนูเคารพรัก แต่พี่แต้มอะเขาคิดกับนารินเหมือนพี่สาวเลย พูดคุยเหมือนพี่กับน้องกัน หนูเคยคิดว่าพี่แต้มเป็นคนที่ค่อนข้างจะโตเป็นผู้ใหญ่เกินวัย แต่ตอนนี้หนูมาคิดอีกที เธอก็เปรียบเสมือนแม่หนูคนหนึ่งอีกครั้ง ฮึม นี่เรามีแม่เกือบสามคนเลยเหรอเนี่ย แค่คิดมันก็หนักใจมาก หลายครั้งที่หนูอยากมีแฟนก็มีไม่ได้ เพราะพี่สาวอย่างพี่แต้มห้ามเอาไว้ แต่นลินบอกว่าไม่ต้องรีบเดี๋ยวน้าจะหาผัวฝรั่งให้ ยิ่งคิดหนูก็ยิ่งหนักใจเพราะหนูไม่ชอบผู้ชายต่างชาติค่ะ หลังจากที่เราสี่คนรวมทั้งเควินด้วย ออกมาดูร้านชุดแต่งงานทั้งร้านเช่าชุด ชุดนู่นชุดนี่ชุดนั่น จนในที่สุดนรินก็ตัดสินใจเลือกได้สักที ว่าอยากได้ชุดแต่งงานแบบไหน ทุกคนเลือกเลยนะครับเดี๋ยวผมจ่ายให้เองไม่ต้องเกรงใจ คำพูดของเควินทำให้พี่แต้มยิ้มและหยิบชุดนู่นชุดนี่มาหมดเลย แต่ในที่สุดเควินก็จ่ายให้หมด เขาใจป้ามากๆ โอ้ย ถึงจะเป็นฝรั่งแต่ถ้ามีเงินเยอะขนาดนี้ หนูจะเก็บเอาไปคิดนะคะนริน หนูประชดประชันทำให้พี่แต้มหันมายิ้ม ส่วนหนูไม่ต้องคิดค่ะนริน หนูน่ะ จะหาผัวฝรั่งให้ได้ พี่แต้ม พี่เนี่ยไม่ต้องหาให้ยากเลย พี่ทั้งหน้าคม หุ่นองค์อะไรเข้าหมดแล้ว เหลือแค่ผู้ชายชายตามอง พี่ก็พร้อมจะคว้าได้เลยจ้ะ นี่อย่าต้องให้มันน้อยๆหน่อย ถึงพี่จะเป็นสเปคของฝรั่งชอบ แต่พี่ก็เลือกนะ และสเปคพี่เป็นแบบไหนล่ะ พี่ชอบผู้ชายแบบไหน พี่แต้มชายตาไปมองเควิน ทำให้หนูรู้สึกได้ เหมือนกับพี่แต้มกำลังจ้องจะตะครุบนักเขยของตัวเองหรือเปล่า แต่นลินน่ะ เธอไม่คิดอะไรหรอกค่ะ เธอเป็นคนเลือกไปมา แต่งงานไม่รู้ตั้งกี่รอบ ไม่คงไม่อิน และคนนี้ก็คงไม่อินอีกรอบนั่นแหละค่ะ พวกเราก็แค่ทำตามที่นลินบอกเท่านั้น วันแต่งงานดำเนินมาถึง ทุกคนต่างเอ่ยเป็นเสียงเดียวกันว่า ยายลิน นี่แกแต่งอีกแล้วเหรอ รอบนี้ฉันไม่ใส่ซองนะ ฉันใส่ซองงานแกมาเยอะแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะพี่ พี่ไม่ต้องใส่ซองนะ งานเนี้ยฉันเลี้ยงไม่อั้น ฉันได้ผัวรวย นลินพูดทำให้ทุกคนดีใจแล้วเฮกันยกใหญ่ และคนในหมู่บ้านก็มานั่งทานข้าว พร้อมกับอวยพรให้นลินและเควินอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข หลังจากที่งานแต่งงานผ่านพ้นไปแล้วนั้น นลินก็เริ่มปล่อยเนื้อปล่อยตัวเหมือนเดิม นลินใส่ผ้าถุงแค่นี้เองเหรอ ทำไมไม่แต่งตัวเหมือนเดิมบ้างล่ะ เดี๋ยวสามีฝรั่งก็เบื่อหรอก อย่าต้อง แกไม่รู้อะไร เควินนะ ลงนะยังกับอะไรดี ไม่มีทางเบื่อง่ายๆหรอกอย่า ให้มันจริงเถอะนะ คำพูดของหนูที่แนะนำน้าไป พอตอนนี้ดูเหมือนว่าเควินกับพี่แต้ม จะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอธิบายยาก และเหมือนว่ามันจะเป็นจริง คนหนึ่งก็น้า คนหนึ่งก็พี่สาว คนหนึ่ง ไม่รู้จะเรียกว่าน้าเขยหรือพี่เขยดี ฮึม แค่มองดูความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงแบบนี้ มันก็เหนื่อยมากพอแล้ว หนูจึงจำเป็นที่จะถอยอยู่ห่างๆเพราะไม่อยากเข้าไปยุ่ง และสุดท้ายความสัมพันธ์ของพี่แต้มกับเควินก็แตกออกมา ณลินรู้ความจริงแล้ว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่บอกว่าตอนนี้เธอต้องการหาผู้ชายใหม่ และบอกว่าเบื่อเควิน แต่ที่ไหนได้ เควินไม่ได้เลือกนะค่ะ ไปเลือกพี่แต้มแล้ว ทุกคนในหมู่บ้านนี่รู้ทุกอย่าง จนสุดท้ายณลินต้องยอมถอยออกมา ณลินอย่าเสียใจไปเลยนะ ฉันจะเสียใจได้ยังไง นี่ผัวคนที่ห้าฉันเองนะ ฉันยังมีผัวที่หกผัวที่เจ็ดผัวที่แปดผัวที่เก้าผัวที่สิบฉันอยาก ให้มันจริงเถอะนะ ถ้าน้าไม่เสียใจ ก็อย่ามานั่งเศร้าเลย ไปนะ เราไปเที่ยวกันเถอะ ไป ไปก็ไป ฉันเบื่อ คำพูดของณลินที่แสดงออกมาว่าไม่เสียใจ แต่ลึกๆแล้วก็คงน้อยไม่น้อยค่ะ แต่เธอก็ยกให้กับหลานสาวของตัวเอง เพราะพี่แต้มก็เป็นคนเบื่อง่ายแล้วราวกับณลินเลย และสุดท้ายความรักของเควินกับพี่แต้ม ก็หยุดชะงัก เพราะเควินเองเขาเลือกที่จะทิ้งไปหาผู้หญิงคนใหม่ ส่วนพี่แต้มก็เสียใจอยู่ยกใหญ่ และคงไม่รู้ว่าจะหายเสียใจตอนไหน ก็กรรมตามสนองแหละนะ เฮ้ย ฉันเลยอยากให้มันนะเป็นบทเรียนของมันซะจริง แย่งผัวของน้าตัวเอง คิดได้ยังไง คงไม่คิดเลยนะ อืม น้าก็ว่ามันไม่คิด ปล่อยกันเถอะ ปล่อยให้มันร้องไห้แบบนั้นแหละ เดี๋ยวมันก็ฟูมฟายเสร็จ ก็คงเลิกเอง ไป เราไปกัน